ค่ะท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่ป้าแมงดำนาซ่อมข้าวที่มันตายนะคะ ที่มันไม่เกิดนะคะ ส่ามข้าวมื้อที่สองแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลงมาซ่อม ส่ามกันสองคนพี่น้องลูกยังพอได้ลงมาอยู่ ฝนฟ้าคือสิตกนี่ล่ะเบิ่งหั่นขอให้ตกแด่ ยังส่ามข้าวยังบ่เบิดต้องการน้ำอยู่เห็นบ่น้ำอ้อจ้อยแจ๊ะนึงดอกพี่น้อง ป้าแมงก็มาส่ามข้าวต่อซ่อมข้าวเนาะดำนาซ่อมที่มันไม่มีเนาะมันว่างเงี้ยตรงนั้นก็ซ่อมไม่ได้เพราะว่าไม่มีน้ำ ข้าวก็เหลือง ให้ปุ๋ยก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีน้ำค่ะท่านผู้ชมรอน้ำอยู่ฝนก็ไม่ตกหวังว่าวันนี้จะตกนะดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าอึมครึมอย่าให้ตกอยู่ เดี๋ยวป้าแมงก็ มาอัปเดตนะคะวันที่สองที่ ดำนาซ่อมนะคะ ซ่อมข้าวที่มันไม่เกิด ก็มีน้ำนิดหน่อยเมื่อคืนนี้ตกลงมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะไม่ถึง10 นาทีด้วย น้ำก็ได้แค่นิดเดียวก็ได้พอ ซ่อมอยู่ได้พอดำซ่อมอยู่นิดนึง เดี๋ยวป้าแมงก็มาอัปเดตให้ ชมสั้นๆนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นวันที่สองนะคะที่ป้า ดำนาซ่อมนะคะก็ป้าแมงก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสั้นๆค่ะเดี๋ยวป้าแมงจะอัปเดตให้ชมอีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดูฝนฟ้า <laughs> ขอให้ตกเถิดตกลงมา